สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ยุบสภา Emergency Exit ท่านผู้ชมครับคำว่ายุบสภาหมายถึง การดำเนินงานทางการเมืองเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่มีอยู่ในขณะใดขณะหนึ่งต้องพ้นจากสมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปพร้อมกัน และจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป การยุบสภาที่ว่านี้ ใช้กับสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นโดยไม่เกี่ยวข้องกับวุฒิสภาเพราะไม่มีการยุบวุฒิสภา การยุบสภาผู้แทนราษฎร เป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ซึ่งให้อำนาจนายกรัฐมนตรีในการถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายนิติบัญญัติ เพราะการยุบสภาผู้แทนราษฎรนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ ที่ทำให้ระบอบรัฐสภาแตกต่างไปจากระบอบประธานาธิบดี ทั้งนี้เนื่องจากระบอบประธานาธิบดียุบสภาไม่ได้ ขณะเดียวกัน รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรก็ปลดหรือถอดถอนประธานาธิบดีไม่ได้ ในขณะที่ในระบอบรัฐสภา สภาผู้แทนราษฎรสามารถปลดหรือถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งได้โดยการเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ และในทางกลับกันนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ได้ เมื่อเห็นว่าฝ่ายบริหารไม่สามารถคุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร หรือเกิดวิกฤตอย่างใดอย่างหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นอันตรายและกระทบกระเทือนต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของฝ่ายบริหาร การยุบสภาผู้แทนราษฎรที่เรามักเข้าใจกันว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด พูดง่ายๆคือจะยุบเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวนั้น ความเข้าใจข้อนี้อาจจะถูกต้องในทางปฏิบัติจริง และโดยวิถีทางการเมืองแบบไทยๆ แต่โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแล้ว เนื่องจากประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรและมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นทรงเป็นประมุข ดังนั้นพระมหากษัตริย์จึงทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป การยุบสภาผู้แทนราษฎรนอกจากจะมีผลทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน ต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพไปพร้อมกัน และมีการเลือกตั้งใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปแล้ว ยังมีผลกระทบในทางการเมืองในกรณีอื่นๆที่สำคัญด้วย เช่นรัฐมนตรีทั้งคณะ ต้องพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกันทั้งหมด ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หรือบรรดาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วย หรือเมื่อพ้น90 วันแล้วมิได้พระราชทานคืนมาให้เป็นอันตกไป และการที่วุฒิสภาต้องทำหน้าที่รัฐสภาเพียงลำพัง ในการให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นต้น รัฐธรรมนูญมาตรา 108 บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ การยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา ซึ่งต้องกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป ภายในระยะเวลาไม่น้อยกว่า 45 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน นับแต่วันยุบสภาผู้แทนราษฎร และวันเลือกตั้งนั้นต้องกำหนดเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร การยุบสภาผู้แทนราษฎรจะกระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียวกัน การยุบสภาถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับประเทศที่มีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา เพราะการยุบสภาถือเป็นทางออกของประเทศ เมื่อประสบปัญหาวิกฤตทางตัน มีแต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเท่านั้นแหละ ที่พูดว่าการยุบสภาไม่ใช่ทางออก ถ้าการยุบสภาไม่ใช่ทางออกแล้วอะไรล่ะที่คุณเห็นว่าเป็นทางออก สำหรับผมแล้วเห็นว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ และในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น การยุบสภาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทางออกเฉยๆเท่านั้น หากแต่เป็นทางออกฉุกเฉิน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Emergency Exit ที่จะช่วยให้คนไทยและประเทศไทยรอดพ้นจากเปลวเพลิงและควันไฟที่ร้อนระอุได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ายุบสภา Emergency Exit ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ